ป้ายแดงแท้ๆเป็นยังไง ใช้ยังไงไม่ให้ผิดกฎหมาย ผมจะพาไปดูครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดบันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่คลิปจะหายแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ก่อนที่จะไปรู้ว่าป้ายแดงแท้เป็นยังไง เรามารู้จักกันก่อนครับว่าป้ายแดงคืออะไร ป้ายแดงคือเอกสารที่อนุญาตให้ใช้รถที่ยังจดทะเบียนไม่เสร็จ โดยจะมีป้ายแดงกับสมุดคุมป้ายแดงแบบนี้นะครับผม โดยป้ายแดงนี้ทางดีลเลอร์จะขออนุญาตจากทางขนส่งนะครับผมเพื่อขอป้ายแดงมาให้ลูกค้าได้ใช้งานชั่วคราว วิธีการดูป้ายแดงแท้หรือปลอมเป็นยังไง เรามาเริ่มดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่สมุดคุมป้ายแดงแบบนี้กันก่อนนะครับผม และเล่มป้ายแดงนะครับก็คือจะเป็นเล่มสีน้ำตาลนี้ มีตาขนส่งนะครับผม แล้วก็จะมีเลขทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับผมจังหวัดแล้วก็ใบอนุญาตตามเลขที่ของขนส่งนะครับ แล้วก็จะมีชื่อของนายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับผม และด้านในนะครับ ผมก็จะมีกฎนะครับผมของการใช้ป้ายแดงแบบนี้ ลองสังเกตดูของตัวอักษรของทางเล่มป้ายแดงนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยตัวอักษรเนี่ยจะไม่ได้เหมือนของทางข้างนอกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหนังสือเฉพาะที่มีในส่วนงานราชการเท่านั้นนะครับผม ด้านในนะครับจะต้องมีการลงรายละเอียดพร้อมกับตาประทับของบริษัทแบบนี้ขออนุญาตปิดชื่อลูกค้าไว้ก่อนนะครับ และการใช้ป้ายแดงนะครับ เราจะใช้ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นระยะทางนะครับผมไม่เกิน 3,000 กิโล ระยะเวลาไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ส่วนป้ายแดง ตัวป้ายแดงเองจะต้องมีปั๊มนูนขอสอตรงนี้นะครับผมมีปั๊มนูนขอสอตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้ เลข แบบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายตรงนี้จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเอาอีกป้ายนึงให้ดู เห็นไหมครับ เมื่อคู่นี้เป็นเลข1ตอนนี้เป็นเลข0นะครับผมเลขจะต้องไม่เหมือนกัน และด้านหลัง นะครับ จะมีตาปั๊มขอสออยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ จะมีตาปั๊มขอสออยู่ตรงนี้ นี่ก็มีเช่นกัน จะปั๊มอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ จะปั๊มอยู่ตำแหน่งทั้งสองแผ่นเลย ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราจะใช้ป้ายแดงยังไงให้ปลอดภัย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ